สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาปั้นนะครับ ลอยตัวนะครับ วันนี้เราจะมาปั้นเป็นรูปคนนะครับ แบบง่ายๆ แบบเด็กๆนะครับ ครับ เป็นรูปเด็กจุกน่ารักน่ารักนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาแบ่งส่วนของอวัยวะที่ใหญ่ๆนะครับ อันดับแรกคือหัวนะครับ หัวเลย กลมๆ ปั้นก่อน กลม กลมๆนะครับ กลมแยกเอาไว้ แขนขานะครับ ทั้งสี่ แขนซ้าย แขนข้างซ้าย แขนข้างขวา ขาข้างซ้าย ขาข้างขวานะครับ เราปั้นเป็นเส้นนะครับ แล้วเราก็มาแบ่งคอด้วยนะครับ แล้วก็มาแบ่ง แบ่งทีหลังปั้นเป็นเส้นแบบนี้ เป็นเส้น เป็นเส้นก่อน เป็นเส้นแบบนี้ ก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ สำหรับแขนก็จะเล็กกว่าขา แล้วก็ปั้นฝั่งนี้ให้เล็กๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแบ่งให้นะครับ อันนี้แขนนะครับ ใช้อะไรก็ได้ ถ้าคมๆไม่จำเป็นต้องคัตเตอร์ก็ได้นะครับ ตัดแบ่งสี่ นี่สองแขน ขาใหญ่หน่อยนะครับ นี่ นี่ขานะครับ เราจะจับให้ยืนด้วยนะครับ แล้วคอประมาณนี้ คอ เราก็ได้แล้ว ห้าชิ้นหัว ต่อไปตัวสำคัญมากนะครับ จะต้องทำเป็น เอ่อ เหมือนแล้วแต่เรานะครับ ถ้าเป็นตัวกลมก็กลม ปั้นกลม ถ้าเป็นตัวแบนเราก็ปั้นแบนนะครับ อันนี้เราจะลักษณะที่จะเป็นตัวค่อนข้างแบนหน่อย แล้วก็ลงพุงนะครับ เด็กน้อยนะครับ เราก็มาทำเป็นคล้ายๆทรงตัวตรงนี้นะครับ เป็นตัวพุง มีพุงนะครับ แล้วก็มีคอ นี่คอต่อขึ้นมาเลยครับ การต่อดินนี่สำคัญมากนะครับ ต้องเชื่อมให้มันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันที่สุดนะครับ เพราะเวลาเราขยับหรือเราตั้งอะไรเงี้ย มันอาจถ้ามันต่อกันไม่แน่นนะครับ มันจะหลุดได้นะครับ ต้องต่อให้เชื่อมนะครับ ให้มากที่สุดนะครับ ตัวนะครับ ลำตัวด้านหน้านะครับ ฝั่งนี้ ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวมันจะมีลำตัวด้านหลังอีกนะครับ นะครับ ใส่หัวเข้าไป หัวกลมๆไปก่อน แล้วกดให้แบนนะครับ ใช้นิ้วนะครับ ใช้มือเป็นส่วนใหญ่นะครับ เครื่องมือปั้นเนี่ยเรายังไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าเรายังอยู่ในขั้นที่ว่าเรา เรียนรู้การใช้ ดินนะครับ น้ำมันและอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่หาได้รอบตัวเรา ในช่วงโควิดอย่างนี้นะครับ หน้าประมาณนี้นะครับ ต่อไปแขน แขนต่อไปเลยนะครับ ข้างขวาก่อน ด้านหน้าด้านหลังต่อนะครับ ค่อยๆใช้มือนะครับ เกลี่ยให้มันติดกัน แขน แขนอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้นะครับ แขนขวานะครับ เราเกลี่ยดินให้มันติดกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัว ก็ขา นะครับ ต่อไป ให้เป็น เหมือนรูปร่างคนนะก่อนนะครับ แล้วก็เชื่อม เชื่อมดินเหมือนลักษณะการเชื่อมก็คือเกลี่ยให้ดินในส่วนที่มันต่างกันนะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ รอยต่อ นี้นะครับ ทีละข้างก่อนก็ได้ ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆดู ค่อยๆทำไป นะครับ ข้างนี้ ก็ค่อยๆเกลี่ยไป นี่นะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็เราก็ปั้น
ฝนมามืดแล้วโน้ล่ะโอเคขอโทษ
เราก็ปั้นนะครับ ให้เสร็จ อย่างนี้เชื่อมโยงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่หูนะครับ ต่อไป ใส่หูใส่ตาใส่ทรงผมก่อนนะครับ ใส่หู ลงไปนะครับ สองข้างนะครับ หู นะครับ เราก็ใช้ดินสอแบบนี้นะครับ กดทำเป็นเบ้าตานะครับ ทั้งสองข้าง เป็นเบ้าตา เป็นสันจมูกนะครับ มา แล้วเดี๋ยวเราทำปากตรงนี้นะครับ ยิ้มนะครับ เด็กยิ้ม จมูกก็อย่างนี้ก็ได้ครับ ก้อนๆไป ตาเนี่ยปั้นเป็นกลมๆเล็กๆนะครับ แล้วก็ยัดไป ที่เบ้า ที่เบ้าตาเขา อ่า แล้วปากอะไรเงี้ยครับ เราก็ทำเป็นเส้น นะครับ เราก็ทำเป็นเส้น แล้วก็แปะลงไป ง่ายๆนะครับ อ่า ทรงผมจุกนะครับ ก็ทำกลมๆก่อน ถ้าจุกไม่ใหญ่มากก็ไม่ต้องกลมใหญ่มากนะครับ กลมต้องประมาณนี้ แล้วก็แปะเข้าไปตรงกลาง ศีรษะของ เจ้าตัวนี้ นะครับ แล้วก็ปลายจุกนะครับ เราก็เสริมเข้าไป ปลายจุกตรงนี้นะครับ นี่จะแหลมๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ น้องจุก น้องจุกนะครับ แบบนี้ โค้งๆหน่อย เดี๋ยวเราจะต้องมีการทำแอคชั่นท่าทางแล้วใส่เสื้อผ้าให้น้องนะครับ นี่ก็มี มือ มือ มือข้างบนไม่ ไม่ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้แบนอย่างนี้ ทำให้แบน บีบไปเลย บีบไปเลยให้แบนอย่างนี้ เป็นมือนะครับ ง่ายๆเลย เท้านี่เราก็ปั้นกลมๆ ให้มีขนาดใหญ่พอประมาณว่าเป็นเท้าของเขา เราก็แปะเข้าไปนะครับ แปะเข้าไป แล้วก็ อันนี้ยังไม่ต้องเกลี่ยดินมากนะครับ ก็เกลี่ยพอสมควร มันลงเท้า เท้า แปะเข้าไป แล้วก็ ต่อไปเราใส่กางเกงนะครับ เด็กไทยในสมัยโบราณนั้นน่ะ เขาก็จะไม่ใส่เสื้อนะครับ เด็กผู้ชายอ่ะก็จะเล่นกัน แล้วก็เป็นกิจกรรมกลางแจ้งก็ไม่ใส่เสื้อ เราใส่เสื้อผ้าให้เขา เป็นโจงกระเบนนะครับ ลักษณะของโจงกระเบน ทำเป็นแบนๆ กดให้มันเป็นแบนๆ แล้วแปะเข้าไป โจงกระเบนนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ แปะเข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำผ้าคาดอีกทีหนึ่ง นี่ทำเป็นกางเกงก่อน โจงกระเบนนะครับ คว่ำนะครับด้านหลัง ตรงนี้ แล้วก็กดให้แบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แปะเข้าไป แปะเข้าไป แล้วเดี๋ยวทำคาดเอวอีกทีหนึ่ง เราระวังนะครับ อย่าให้หน้านั้นไป สัมผัสกับพื้นมากนะครับ จะอาจจะทำให้เสียรูปทรงต้องมาปั้นหน้าตาใหม่ได้ ต้องระวังนะครับ เราเราคว่ำเนี่ย เราให้ตรง ด้านเนี้ยสัมผัสกับพื้นนะ ให้หน้าลอยขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ใส่กางเกงเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะใส่สร้อยให้เขาหน่อยนึง นะครับ มันเป็นจงกระเบนนะครับ เป็นผ้าจงกระเบนนะของเขาอะนะครับ นักเรียนอาจจะหาดินเป็นสีก็ได้นะครับ เพื่อแยก เป็นสีเนื้อ หรือก็ใช้ดินที่จากคราวที่แล้วก็ได้ให้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเนื้อก็ได้ เป็นแยกกันระหว่างไอ้สีของ คนกับผ้าเนี่ยให้มันเป็นคนละสีนะครับ มันก็จะดูชัดขึ้นนะครับ ฟอร์มจะชัดขึ้น เดี๋ยวเราจะใช้ นี่ครับ เป็นเส้น แล้วเราจะทำเป็นผ้าคาดเอว นะครับ ล้อมมา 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 นี่นะครับ เป็น โจงกระเบนเหมือนเด็กอ้วนๆหน่อยนะครับ เราลองให้ยืน ลองจับให้ยืน ดูซิยืนได้ไหม นะครับ แต่เวลาถ่ายภาพมาส่งครูนะครับ ให้ ให้อยู่ action นี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็สมมุติเด็กพนมมือ พนมมือไหว้นะครับ แบบไทยๆ อย่างเงี้ย นะครับ เป็นเด็กจุกนะครับ เดี๋ยวลองยืนดิ ลองให้ balance นะครับ ให้ยืนได้ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ตอนถ่ายรูปมานะครับ ให้เขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจนนะครับ แล้วส่ง มาจากกับครูประจำชั้นเหมือนเดิมนะครับ เป็นเด็กจุกนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการปั้นนะครับ เด็กจุกน่ารักเป็นการปั้นลอยตัวนะครับ เป็นการสาธิตการปั้นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะแต่งเติมตานิดนึงอ่ะ จิ้มตาให้มี ชีวิตชีวานิดนึงอะไรเงี้ยครับ น่ารักน่ารักนะครับ แต่งเติมได้